สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมครับเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับคุณผู้ฟังก็ยังเน้นย้ำในส่วนของใครหลายๆคนที่ยังมีการทำงานในที่ที่มีคนพลุกพล่านนะครับคุณผู้ฟังซึ่งก็ยังต้องมีการปฏิบัติตามในส่วนของกฎทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับถึงแม้ว่าได้มีการออกประกาศพระราชกิจจานุเบกษามาแล้วนะครับว่าด้วยเรื่องของการใส่แมสนะครับคุณผู้ฟังก็ใครที่ยังมีความเสี่ยงหรือว่าใครที่ยังไม่รู้สึกว่าปลอดภัยอะไรขนาดนั้นนะครับก็ผมว่าสวมใส่หน้ากากอนามัยไว้อยู่เนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ปลอดภัยอีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับการที่ฉีดวัคซีนป้องกันเข็มกระตุ้นเองก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีการรณรงค์ไว้อย่างต่อเนื่องนะครับอีกด้านหนึ่งที่ได้มีการพูดถึงแล้วก็ผลักดันนะครับในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะครับหรือว่าการใช้แรงงานเถื่อนนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมการจัดหางานเองกระทรวงแรงงานนะครับได้มีการ upskill เจ้าหน้าที่รับมือนะครับนายหน้าเถื่อนครับคุณผู้ฟังหลอกคนหางานนะครับผ่านสื่อช่องทางออนไลน์ทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับเปิดเผยนะครับว่าปัจจุบันนะครับสายหรือว่านายหน้าหันมาใช้ในสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อสังคมออนไลน์ในการโพสต์โฆษณาชักชวนและรับสมัครหางานไปทำงานที่ต่างประเทศเป็นจำนวนมากโดยมีการใช้ช่องทางดังกล่าวนะครับในการหลอกลวงคนหางานเป็นกระบวนการครับคุณผู้ฟัง ทั้งการหลอกลวงไปเดินทางไปทำงานแบบเกษตรกรหรือว่าไปทำงานในส่วนของเครื่องจักรที่ออสเตรเลียร้านหมอนวดสปาในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์การหลอกลวงไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียนะครับที่กระทำโดยแบบผิดกฎหมายนะครับคุณผู้ฟังโดยล่าสุดนะครับการหลอกลวงคนไทยไปลักลอบทำงานข้ามพรมแดนเนี่ยเพื่อไปทำงานที่ต่างประเทศหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็มีอีกเช่นเดียวกันจนสุดท้ายนะครับถูกบังคับให้ใช้แรงงานและมีการออกไลฟ์นะครับในการขอความช่วยเหลือผ่านช่องทาง Facebook นะครับคุณผู้ฟังโดยตรงนี้เองนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้กำกับดูแลในส่วนของกระทรวงแรงงานนะครับให้ความสำคัญในการป้องกันตรงนี้เป็นอย่างมากโดยไม่ให้ใครนะครับถูกหลอกต้องไปทำงานแบบผิดกฎหมายโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กำลังคลี่คลายนะครับและประเทศเนี่ยพร้อมที่จะมีการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบเพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับจึงจะมีการกำชับให้กระทรวงแรงงานเนี่ยมีการเฝ้าระวังและติดตามตรวจสอบนะครับผู้ที่มีพฤติกรรมหลอกลวงหาคนงานดังนั้นนะครับจึงจำเป็นที่ต้องให้เจ้าหน้าที่นะครับด่านหน้าเนี่ยต้องมีการป้องกันและปราบปรามผู้ที่มีพฤติการหลอกลวงคนหางานต้องรู้เท่าทันนะครับสายแล้วก็นายหน้าเถื่อนเพื่อเป็นการป้องกันและก็ช่วยเหลือคนหางานไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการถูกหลอกลวงนั่นเองนะครับทางด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียรนะครับอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวนะครับว่า การหลอกลวงนะครับในส่วนของสายแล้วก็นายหน้าเถื่อนครับคุณผู้ฟังมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับจากการที่อาศัยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและการสื่อสารและสังคมออนไลน์ทำให้สามารถหลอกลวงคนหางานที่ต้องการเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศให้เป็นเหยื่อได้อย่างแยบยลซับซ้อนแล้วก็มีความยุ่งยากมากยิ่งขึ้นในการติดตามครับคุณผู้ฟังจนสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างกระทบต่อระบบเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิตของคนหางานทางกรมเองครับจึงจัดโครงการสัมมนาเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านการป้องกันและการปราบปรามนะครับผู้เป็นภัยต่อการหางานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะมีการมุ่งหวังนะครับในการส่งเสริมและเสริมสร้างทักษะความรู้ความสามารถทางด้านการป้องกันและปราบปรามแก่เจ้าหน้าที่ที่มีการปฏิบัติหน้าที่ให้ทันต่อสถานการณ์โดยเฉพาะนะครับการหลอกลวงคนหางานไปทำงานที่ต่างประเทศผ่านระบบอินเทอร์เน็ตและเครือข่ายสังคมออนไลน์ครับคุณผู้ฟังโดยจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์ทางด้านป้องกันและการหลอกลวงนะครับเบาะแสผู้ที่เป็นภัยต่อคนหางานที่กำลังระบาดอยู่ในพื้นที่แต่ละพื้นที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับได้มีการรับทราบแล้วก็หาทางป้องกันตลอดจนนะครับสามารถเตือนภัยผู้คนในชุมชนคนหางานนะครับได้รับข่าวสารอย่างทันท่วงทีเช่นเดียวกันทางด้านของสำนักงานจัดสัมมนาครั้งนี้นะครับก็มีผู้เข้าร่วมการสัมมนาในส่วนของทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะครับสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทุกพื้นที่และกองทะเบียนจัดหางานกลางนะครับและคุ้มครองคนหางานเข้าร่วมการประชุมและสัมมนาในครั้งนี้อีกด้วยนะครับโดยทั้งหมดนะครับจะได้รับการอบรมทางด้านเทคนิคการสืบสวนเบาะแสและการเก็บรวบรวมหลักฐานทางแอปพลิเคชันต่างๆซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะสามารถติดตามสายแล้วก็ติดตามนายหน้าเถื่อนที่นิยมใช้ในปัจจุบันโดยวิทยากรนะครับมาจากกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี รวมทั้งนะครับการรับเรื่องร้องทุกข์นะครับการวินิจฉัยคำร้องทุกข์และการดำเนินคดีมาตรา สามสิบ มาตรา เก้าสิบเอ็ด ตรี และการดำเนินคดีผู้โฆษณาจัดหางานโดยไม่ได้รับอนุญาตมาตรา หกสิบหก แห่งพรบจัดหางานและคุ้มครองคนหางาน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยวิทยากรจากกองนิติการและกรมการจัดหางานนั่นเองนะครับในส่วนของช่วงนี้เองนะครับอย่างประเทศหลายๆประเทศก็มีการเปิดให้กลับมารับสมัครงานหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยก็มีการเปิดรับสมัครงานมากยิ่งขึ้นหลายๆคนในประเทศไทยเองนะครับหรือว่าใครที่สนใจไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลอย่างให้แน่ชัดก่อนนะครับการไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยเราควรไปแบบถูกกฎหมายนะครับคุณผู้ฟังซึ่งถ้าสมมุติเราไปแบบถูกกฎหมายเนี่ยเราก็จะได้รับสิทธิเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าแรงค่ารักษาแล้วก็ค่าที่พักอะไรต่างๆที่เราจะควรจะได้รับนะครับถ้าหากเราไปแบบแรงงานเถื่อนหรือว่าแรงงานที่ผิดกฎหมายเนี่ยหนึ่งเลยนะครับเราจะไม่ได้รับสิทธิต่างๆในการรักษาสองเนี่ยเราอาจจะถูกโกงในเรื่องของค่าแรงค่าจ้างได้และสามนะครับบางทีเราก็อาจจะถูกนำไป ค้ามนุษย์ต่ออีกอีกทอดหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้เองเนี่ยใครที่สนใจในการทำงานในต่างประเทศนะครับก็ควรหางานจากในส่วนของกระทรวงแรงงานหรือว่ากรมการจัดหางานดีกว่านะครับคุณผู้ฟังเพื่อที่จะให้ได้งานที่มีประสิทธิภาพงานที่ตอบโจทย์ต่อความต้องการแล้วก็รายได้ที่มั่นคงสามารถมาพัฒนาชีวิตแล้วก็พัฒนาในครอบครัวได้นั่นเองนะครับ ในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับที่มีการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเร่งผลักดันการส่งเสริมส่งออกอาหารแปรรูปพร้อมรับมือสถานการณ์ความมั่นคงอาหารโลกนะครับก้าวสู่หนึ่งในสิบประเทศส่งออกเกี่ยวกับอาหารนั่นเอง ทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเผยว่าครม.มีมติรับทราบนะครับความคืบหน้าและแนวทางในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารระยะที่หนึ่ง ตั้งเป้าในการส่งออกอาหารแปรรูปของไทยนะครับในครึ่งปีแรกนะครับมีมูลค่าสูงกว่านะครับหกแสนล้านบาทขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบแปดจุดสี่ นะครับและมุ่งเน้นนะครับให้ทะลุถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทพร้อมพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับรับมือสถานการณ์ความมั่นคงทางด้านอาหารโลกก้าวสู่หนึ่งในสิบประเทศนะครับผู้ส่งออกผ่านสี่มาตรการเพื่อเร่งสร้างโอกาสสู่การขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมในอนาคตด้วยนั่นเอง ทางด้านของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยนะครับว่าคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบความคืบหน้าและก็แนวทางในการขับเคลื่อนแนวปฏิบัติการด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารแปรรูประยะที่หนึ่งนะครับที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยในฐานะหน่วยงานหลักได้รับมอบหมายในการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับคุณผู้ฟังเพื่อเป็นการเร่งในการขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารอย่างต่อเนื่องทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังก็มีการคาดการณ์นะครับว่าการส่งออกอาหารแปรรูปของไทยเนี่ยในครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะครับมีมูลค่าสูงถึง หกแสนล้านบาทขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับร้อยละ สิบแปดจุดสี่ ภาพรวมนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดการณ์ครับว่าจะสูงที่สุดแล้วก็มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทซึ่งจะเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการรับมือสถานการณ์ความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับแล้วก็ก้าวไปสู่หนึ่งในสิบประเทศผู้ส่งออกผ่านการขับเคลื่อนสี่มาตรการหลักตามแผนปฏิบัติและเร่งสร้างโอกาสสู่การขยายตัวของอุตสาหกรรมในอนาคต โดยมาตรการที่หนึ่งครับคุณผู้ฟังการสร้างนักรบอุตสาหกรรมอาหารพันธุ์ใหม่ผ่านสี่หน่วยงานของกระทรวงอุตสาหกรรมในการพัฒนายกระดับนะครับผู้ประกอบการสถานประกอบการและวิสาหกิจชุมชนผ่านการอบรมและการให้คำปรึกษาทางด้านเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะครับแล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานสากลและมาตรฐานฮาลาลถ่ายทอดความรู้เชิงรุกนะครับแล้วก็ธุรกิจการนำนวัตกรรมมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็มาใช้ในการผลิตไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการยกระดับศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรมเพื่อเป็นการขับเคลื่อน เอส เอ็ม อี สู่สากลการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปสู่การเป็นโรงงานอัจฉริยะด้านเทคโนโลยีดิจิทัลรวมทั้งสิ้นนะครับ สามพันสองร้อยสิบแปด ราย พัฒนานะครับผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรแปรรูปให้มีมูลค่าสูงกว่านะครับ สามร้ อยเก้าสิบ ผลิตภัณฑ์นั่นเอง ในส่วนของมาตรการที่สองครับคุณผู้ฟัง การสร้างนวัตกรรมอาหารอนาคตมีการเชื่อมโยงกลไกและให้บริการด้านการวิจัยและการพัฒนาผ่านเครือข่ายเมืองนวัตกรรมอาหารในอุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย โดยมีผู้ประกอบการนะครับได้รับการเสริมสร้างความสามารถในการดำเนินธุรกิจนวัตกรรมทั้งหมด หกร้อยห้าสิบเอ็ด ราย สร้างนักวิจัยให้สามารถผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์ สร้างมูลค่าสูงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการวิจัยและการพัฒนาสารสกัดที่มีฤทธิ์ต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรังสำหรับผู้สูงอายุและจัดเป็นศูนย์บริการด้านการบริหารการจัดการเทคโนโลยีนวัตกรรมอาหารให้บริการครบวงจร นอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยยังได้มีการจัดทำโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โอท็อป ให้มีคุณภาพมาตรฐานมากกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย ในส่วนของมาตรการที่สามครับคุณผู้ฟังการสร้างโอกาสทางธุรกิจยังคงดำเนินการต่อเนื่องโดยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยได้มีการจัดงานแสดงสินค้าระดับโลกในประเทศไทยจำนวนทั้งหมดสองงานครับคุณผู้ฟังมีผู้เข้าร่วมงานโครงการลงทะเบียนในแพลตฟอร์มนะครับทั้งสิ้นกว่า สองพันสามร้อยหกสิบสาม ราย จากทั้งหมด สองพันแปดสิบแปด บริษัทนะครับและก็ เก้าสิบเจ็ด ประเทศ สร้างมูลค่าในการสั่งซื้อรวมนะครับประมาณกว่า สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ด้านสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนให้การส่งเสริมกิจการอุตสาหกรรมแปรรูปที่เป็น เอส เอ็ม อี มูลค่า สามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท และสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมจัดทำและปรับปรุงฐานข้อมูล เอส เอ็ม อี ประเทศไทยและเชื่อมโยงนะครับข้อมูลเข้าสู่ เอส เอ็ม อี Big Data นั่นเอง และในส่วนมาตรการที่สี่ครับคุณผู้ฟังเป็นการสร้างปัจจัยพื้นฐานเพื่อเป็นการเร่งการพัฒนาอุตสาหกรรมโดยสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมได้จัดทำมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมอาหารจำนวนกว่า สิบสี่ เรื่องสำนักคณะกรรมการการอ้อยและน้ำตาลทรายจัดทำโครงการสร้างนวัตกรรมเพื่อเป็นการผลิตอ้อยพันธุ์ดีและส่งเสริมอ้อยพันธุ์ใหม่ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับคุณผู้ฟังจัดทำโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องหรือว่า Smart Farmer โครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่นอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังได้มีการตรวจสอบและก็รับรองคุณภาพสินค้าประมงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรโดยการจดทะเบียนตรวจสอบรับรองแหล่งผลิตพืชนะครับ จี เอ พี และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จัดทำโครงการเตรียมพร้อมนะครับ Smart Farmer ร่วมกับสมาคมเครือข่ายภาครัฐและเอกชนนั่นเองทางด้านของนายทองชัยชวลิตพิเชษฐ์ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกล่าวต่อนะครับว่า จากสถานการณ์วิกฤตของอาหารโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีผลผลิตที่ลดลงและราคาปรับตัวสูงขึ้นครับคุณผู้ฟัง สร้างความกังวลนะครับถึงผลกระทบต่อความมั่นคงทางด้านอาหารในหลายมิติ ทั้งทางด้านของความเพียงพอ การเข้าถึงอาหาร โภชนาการ รวมไปถึงนะครับความปลอดภัย ประเทศไทยนะครับเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เป็นผู้ผลิตและก็ส่งออกอาหารที่สำคัญของโลก โดยมีสินค้าหลักนะครับที่ส่งออกนั่นก็คือข้าวนะครับแล้วก็แป้งมันสำปะหลัง แล้วก็โปรตีนจากไก่และสุกรนะครับ ขณะเดียวกันนะครับยังเป็นประเทศนะครับที่พึ่งพาการนำเข้าอาหารไม่ว่าจะเป็นปลาอาหารแช่แข็งข้าวสาลีและข้าวโพด ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าที่ต้องนำเข้านั้นนะครับ ทางภาครัฐนะครับก็มีกลไกในการควบคุม ดูแลไม่ให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนอีกเช่นเดียวกัน และเมื่อเป็นการพิจารณาภาพรวมนะครับด้านอุปทานแล้วอาหารของไทยนะครับคาดว่าประเทศไทยนะครับจะไม่ประสบกับวิกฤตการขาดแคลนอาหารอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ปัจจุบันเองนะครับในหลายๆคนในหลายๆประเทศนะครับก็หันมาบริโภคหรือว่าหรือว่าหันมารับประทานในส่วนของพืชทางเลือกนะครับที่ให้คุณค่าทางโภชนาการเหมือนกับเนื้อสัตว์หลายๆคนเองนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนเองเนี่ยก็มีการรับประทานอาหารมังสวิรัติหรือว่ารับประทานอาหารในส่วนของเกี่ยวกับผักหรือว่าเป็น plant based นั่นเองครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็สามารถในการทดแทนหรือว่าชดเชยกันได้โปรตีนบางอย่างนะครับที่ได้มานอกเหนือจากเนื้อสัตว์แล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถั่วเหลืองหรือว่าการรับประทานไขมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหรือว่าไขมันจากถั่วเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้พลังงานต่อร่างกายอีกเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้เนี่ยใครที่ดูแลสุขภาพอยู่ก็ลองหันมาศึกษาหรือว่าการรับประทานผักหรือว่าการกิน vegetarian เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะสามารถช่วยได้นะครับที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอีกเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังในส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของกรมอนามัยได้มีการย้ำเตือนในส่วนของปลาร้าครับคุณผู้ฟังซึ่งเป็นอาหารยอดฮิตในหมู่ของคนที่เป็นส้มตำ lover นะครับคุณผู้ฟังซึ่งใครที่รับประทานส้มตำหรือว่าอาหารอีสานเนี่ยหลายๆเมนูเองนะครับก็อาจจะมีการใส่ปลาร้าเข้าไปเป็นหนึ่งส่วนผสมอีกเช่นเดียวกันนะครับทางด้านของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขย้ำนะครับว่าปลาร้าเนี่ยเป็นเครื่องปรุงรสที่มีรสชาติค่อนข้างเค็มนะครับไม่ควรนำมารับประทานเป็นน้ำนะครับคุณผู้ฟังเตือนพี่น้องประชาชนนะครับที่รับประทานอาหารที่มีโซเดียมสูงจนเกินไปอาจจะส่งผลต่อการเกิดโรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจล้มเหลวโรคหลอดเลือดสมองโรคความดันโลหิตสูงและโรคไตวายเรื้อรังได้นะครับทางด้านของนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวนะครับว่าจากกรณีที่มียูทูบเบอร์นะครับนำปลาร้ามายกซดนะครับเหมือนเครื่องดื่มนั้นเป็นห่วงนะครับที่จะเกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบแล้วก็ความเข้าใจผิดได้นะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าคิดว่าเนี่ยน้ำปลาร้าเนี่ยมาเป็นเครื่องดื่มได้นั่นเองแต่เนื่องจากนะครับปลาร้าเป็นเครื่องปรุงนะครับที่มีโซเดียมค่อนข้างสูงครับคุณผู้ฟังจึงไม่ควรนำมารับประทานหรือว่านำมาดื่มโดยตรงเพราะว่ากระบวนการการทำน้ำปลาร้านะครับผ่านการหมักด้วยเกลือรำข้าวและถูกแต่งเติมนะครับส่วนผสมเพื่อเป็นการเพิ่มรสชาติไม่ว่าจะเป็นกะปิหรือว่าเพิ่มปริมาณด้วยน้ำเกลือต้มทั้งนี้นะครับผู้จำหน่ายปลาร้ามักจะดัดแปลงนะครับเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน ให้ได้กลิ่นหรือว่ารสชาติตามความต้องการที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นดังนั้นนะครับการรับประทานปลาร้ามากจนเกินไปในระยะเวลานานๆนะครับอาจจะทำให้ร่างกายเนี่ย เสี่ยงต่อการได้รับโซเดียมปริมาณสูงซึ่งจะส่งผลต่อการเกิดโรคต่างๆครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจล้มเหลวโรคหลอดเลือดสมองโรคความดันโลหิตสูงโรคไตวายเรื้อรังได้นอกจากนี้นะครับจากข้อมูลของปริมาณโซเดียมของเกลือแล้วก็ผงชูรสของปลาร้านะครับในแต่ละชนิดแล้วก็แต่ละโรงงานพบว่านะครับมีปริมาณโซเดียมอยู่ในระดับที่สูงทั้งหมดและเป็นอีกหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คนไทยบริโภคโซเดียมในปริมาณที่สูงกว่าคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกนะครับที่กำหนดไว้ให้บริโภคโซเดียมไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันหรือเทียบเท่ากับเกลือหนึ่งช้อนชาหรือเทียบเท่ากับเกลือหนึ่งช้อนชาหรือว่าประมาณห้ากรัมหรือว่าเฉลี่ยแล้วนะครับไม่เกินหกร้อยมิลลิกรัมต่ออาหารหนึ่งมื้อนะครับคุณผู้ฟังสำหรับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานเค็มนะครับควรฝึกตั้งแต่เด็กครับคุณผู้ฟังโดยหลีกเลี่ยงรับประทานอาหารที่มีโซเดียมค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นส่วนของการกินหรือว่าการปรุงอาหารนะครับการรับประทานอาหารแปรรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขนมกรุบกรอบนะครับอาหารหมักดองอาหารแช่อิ่มผลไม้แช่อิ่มอาหารกระป๋องทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังยังมีผลการศึกษาทางการแพทย์ที่แสดงให้เห็นนะครับว่าการลดบริโภคเกลือลดลงเพียงสามกรัมต่อวันนะครับจะช่วยให้ลดความดันโลหิตและป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะนะครับในกลุ่มของผู้สูงอายุผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงควรลดลงนะครับให้เหลือเพียง สามส่วนสี่ ของช้อนชาต่อวันหรือไม่เกินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมเพื่อที่จะให้ไตนะครับมีสุขภาพที่ดีและป้องกันการเกิดโรคไตวายเรื้อรังได้อีกเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังเราควรบริโภคอาหารที่พอเหมาะแล้วก็ควรบริโภคทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่มีอันตรายต่อโรคแล้วก็ไม่เกิดโรคเรื้อรังนะครับเราบริโภคอาหารประเภทไหนก็ควรบริโภคแต่พอดีแล้วก็ให้ครบหลักโภชนาการแล้วก็ครบหลักห้าหมู่นะครับคุณผู้ฟังเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงได้นะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย